พี่รุจเขาพูดอะไรบ้างนะครับผมก็อยากจะบอกว่าเฮ้ย นะครับที่เขาบอกว่า เราเนี่ยตั้งรับมากเกินไป แนวรับเราถอยลึกเกินไป กลางอยู่แค่หน้ากองหลัง ก็รู้อยู่แล้วแม่งเป็นอย่างนี้ทุกเกมแล้วมึงก็โดนยิง มึงก็ไม่ดันตั้งแต่แรกอะเพสตั้งแต่แรกใช่ไหม เพสตั้งแต่แรก มึงก็อย่ารับลึกไงมึงก็ดันขึ้นไปตั้งแต่แรกมึงก็รู้อยู่พอมึง จะไปโทษคน นักเตะเหรอมันอยู่ที่แท็กติกโค้ชมึงไม่มีแท็กติกหอยอะไรเลยพี่รุธ อันนี้ต้องขอด่าเลยนะครับเพราะว่าให้โอกาสมาจนจะท้ายฤดูกาลแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลง คือเปลี่ยนตัวผู้เล่นถูกแต่แท็กติกไงแท็กติกเช่นเปลี่ยน formation นะ เข้าใจไหมเปลี่ยน formation หรือเปลี่ยนอะไรที่แบบที่มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างจับได้อะมันไม่มีเลย นะครับก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน ต้องบอกว่าเนี่ยพวกเราสามารถทำดีนะ ครึ่งหลังทำให้ดี ก็เขายิงพี่มาแล้ว2ลูกเขาก็ไปตั้งรับไง ถ้าเขาไม่ได้ยิงไม่รับเนี่ยมันก็ไม่เป็นแบบนี้เอาจริงๆมัน รู้กันได้อยู่แล้วอันนี้พี่รุธ นะครับคือถ้าเขาไม่ยิง2ลูกเขาไม่ไปตั้งรับมึงก็บุกเขาไม่ได้ นี่ขนาดเขารับนะบุกเขามึงยังทำอะไรเขาไม่ได้เลย <laughs> โอ้ยดูดิครึ่งแรกดูครึ่งแรกคุณคิดว่าไปสะกิดเขาแบบ ไปเกาๆเขาแค่นี้ครึ่งหลังก็แบบ ไม่ได้มีอะไรเลยไม่ได้มีแบบ สูตรเสิร์ชลูกอะไรคือมึงมีเวลาซ้อม FA ครับก็ตกรอบเวลาซ้อมแม่งก็เยอะ ไม่รู้มึงเอาเวลาไปทำหอยอะไรกัน นะครับ บอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยสถานการณ์ฟอร์มช่วงหลังมีผลต่อความมั่นใจแล้วก็ตอนนี้ค่อนข้างต่ำ เนี่ยแบบนั้นเราถึงถอยลึกแล้วไม่กล้าเล่น กล้าเล่นไม่กล้าเล่นมันต้องมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วคือคุณต้องคุยกับลูกทีมแล้วเฮ้ยวันนี้เราจะแบ่งบุกเต็มที่วิ่งเต็มที่ต้องเอา3แต้ม มึงมาพูดตอนหลังว่าเฮ้ยไม่กล้าเล่นรับลึกคือ มันแก้ตัวที่แบบไม่มีเหตุผลไง นะฮะ คืออันนี้มันควรจะแบบเฮ้ยพวกเราแม่งวิ่งกันเต็มที่แล้วแต่แม่งทำไม่ได้อย่างเงี้ยมันฟังขึ้นไง เราแสดงให้เห็นแล้วว่าเราทำเต็มที่วิ่งเต็มที่เพสแล้วเข้าไปยิงแล้วแม่งมันยิงไม่เข้าอะไรเงี้ย คืออย่างเงี้ยมึงมาแก้ตัวแม่งรับได้ แต่เนี้ยคือมึงไม่ได้ทำหาอะไรเลย ผมคิดว่า <laughs> ไม่ได้ใส่อารมณ์เกินไปนะเข้าใจใช่ไหม คือถ้าแบบว่าเฮ้ยมึง มันแสดงให้เห็นได้แต่เนี้ยคือมันมาแก้ตัวโดยที่มึง